สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูทรเหมือนเดิมครับวันนี้เชฟหนุ่มจะทำเมนูที่ได้ฝากมาจากอีสานนะครับของฝากจากอีสานก็จะน้ำพริกปลาดุกย่างเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะเอาปลาดุกไปย่างแล้วก็จะตำใส่แมงดาปลาดุกแมงดา แล้วก็นี่ลวกสะเดานี่พริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็จะมีทอดปลา แซ่บๆครับกินกับข้าวข้าวที่ข้าวมะลิที่เอามาใหม่ๆรับรองหอมแน่นอนครับโอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอไปย่างปลาดุกก่อนนะครับ ครับผมระหว่างที่เชฟหนุ่มย่างปลาดุกอยู่เชฟหนุ่มก็จะหุงข้าวมะลิที่เอามาจากบ้าน รับรองกินกับน้ำพริกผักแซ่บแน่นอนครับเดี๋ยวไปหุงข้าวกันก่อน ครับหลังจากย่างปลาดุกเสร็จเชฟหนุ่มก็จะมาคั่วพริกเชฟหนุ่มขี้เกียจเสียบไม้ย่างก็คั่วเลยปกติถ้าเอาไปย่างก็ได้ คั่วพริกก่อนครับ ครับผมเราก็จะมาตำพริกกันนะครับตอนนี้ นี่พริกกับกระเทียมกับหอมที่เราคั่ว ตำพริกเสร็จเชฟหนุ่มก็จะใส่แมงดาลงไป ฉีกแมงดาใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยเราจะไปตำ ฉุนเชียว ใส่2ตัวก่อนเดี๋ยวฉุนเกินไป ใส่เนื้อปลาดุกที่เชฟหนุ่มย่าง เชฟหนุ่มแกะไว้แล้ว รับรองอร่อยแน่ครับ <coughs> ป่นปลาดุกนาแมงดาแมงดาก็แมงดานาเหมือนกัน กินกับผักสะเดาลวกแล้วก็ปลาทอด ครับเราก็จะปรุงน้ำพริกเรานี่น้ำปลาร้าที่เชฟหนุ่มต้มใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ เอาใส่ไปสัก2 ทัพพีก่อน แล้วก็ผงชูรสลงไปครับหน่อยนึง รับรองเด็ดแน่นอนครับ เชฟหนุ่มจะไม่ให้มีน้ำเยอะเอาแบบ แห้งๆหน่อย ป่นปลาดุกแมงดานา ปลาดุกก็ปลาดุกนาแมงดาก็แมงดานา บีบมะนาวลงไปครับ ไม่ต้องเปรี้ยวมากครับ ป่นปลา ขอชิมสักหน่อยสิ น้ำปลาสักหน่อยเผ็ด มะนาวอีกนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวเราไปลวกสะเดากันน้ำพริกเสร็จแล้ว ผมตอนนี้เชฟหนุ่มก็จะลวกสะเดานะครับ ไม่ต้องให้สุกมาก ถ้าสุกมากมันจะไม่อร่อย พอครับ ผมแล้วก็ตามด้วยเมนูสุดท้ายปลาทอด ทอดไฟกลางๆครับปลานี่มันเป็นปลาตัวเล็กเอาแค่เหลืองๆแล้วก็พอเลย รับรองอร่อยกินกับน้ำพริกสะเดา เมนูของฝากจากอีสาน โควิดระบาดแล้วก็ไม่ต้องออกไปจากบ้านแล้วก็เอากินของฝากที่ได้มาเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะทำน้ำพริกปูอีกวันหลัง มีปูแล้วก็มีหนูมีปลาไหลอีกหลายอย่าง วันนี้เอาง่ายๆก่อนสะเดาน้ำพริก ปลาทอด ข้าวมะลิหอมๆ ทอดไฟอ่อนๆนะครับถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้มัน ปลามันตัวเล็ก เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ โอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอทอดปลาก่อน พอแล้วตักมาสะเด็ดพักน้ำมันให้น้ำมันออกก่อน เดี๋ยวจะไปทานข้าวกันเลยเสร็จแล้วเรียบร้อย มื้อนี้ง่ายๆ นี่ครับน่าทานมากๆเลย ปลาทอดกรอบๆเดี๋ยวไปดูตอนสะเด็ดน้ำมันเสร็จครับมันจะกรอบมากเลย ผมกับข้าวของเชฟหนุ่มก็เสร็จเรียบร้อยครับน้ำพริกปลาดุกแมงดาแล้วก็นี่ปลาทอดแล้วก็นี่ผักสะเดาเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะพาไปดูข้าวหอมมะลิหอมๆเลยครับ ครับหอมมากเปิดออกมานี่ สุดยอดครับมา เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะไปตักข้าวทานกันครับเหนียวๆหอมๆเลยครับ มาครับทานข้าวกับเชฟหนุ่มภูทรครับข้าวหอมมะลิหอมๆเลยเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะทานด้วยมือเลยวันนี้ โอ้ น่าทานมากหอมๆนะครับ แซ่บๆเลยวันนี้เดี๋ยวล้างมือก่อน วันนี้จะทานด้วยมือเลยกับผัก ปลานี่ครับกรอบๆ ข้าวหอมมะลิหอมมากแล้ว เป็นเหนียวเหนียวหอม หอมมาก สะเดา เอาดอกมาเลย แมงดาด้วย ทั้งมือทั้งช้อนแล้วว่าวันนี้ อร่อยมาก ตามด้วยปลากรอบๆ เข้าไปเลย เนื่องจากเป็นโรคโควิดระบาดเนาะเราก็ต้อง ดูแลสุขภาพกันด้วย อร่อย แซ่บมากแซ่บมาก ใช่กัน มาแซ่บหลาย น้ำพริก สะเดา ข้าวหอมมะลิหอมๆนะครับ อร่อยมากครับ แซ่บ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูทรนะครับอย่าข้ามโฆษณาครับดูให้จบๆนะ หอม เหงื่อตกแล้วล่ะ น่าจะเป็นสองมื้อน้ำพริกอร่อยมากเลย ปลาเนื้ออร่อย โอเคครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเมนูใหม่ๆจากอาหารจากอีสานเลยเยอะ โอเคครับ พบกันใหม่เมนูหน้าครับสวัสดีครับ